สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะคะ ได้เวลาให้อาหารปลากันแล้ว ดูน้องปลามารอทัด พอเขาเห็นแล้วว่าทัดมาเขาก็จะ มารอแล้วนะคะ น้องปลามารอแล้วนะคะ เขาได้ยินเสียง โอ้ใครได้ยินเสียงต๊กโตมั่ง ต๊กโตหรือว่าตุ๊กแกนะคะ มาแล้วมาแล้วน้องปลามาแล้ว แอบจับเขานะ ทัดมาอยู่บ้านประมาณ1 เดือนนะคะ ทัดให้อาหารปลาไป ครึ่งกระสอบ <laughs> ดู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  แอบจับ จับหน่อย ขอจับหน่อย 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 จับหน่อย จับจับจับ จับปลามือเปล่า จับหน่อย นี่นะคะ เขาจะว่ายวนวนวนอยู่นี่นะคะรอ ให้ปลากินจน ปลารุ่นใหญ่ก็จะตัวกลมแล้วนะคะ รุ่นแบบ ที่ทัดให้ปลาให้อาหารมา1 เดือนเนาะเขาก็จะตัวโตมาก แต่ว่ามันก็จะมีแบบ รุ่นที่ เล็กลงมารุ่นลูกอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะยังไม่ค่อยโตมากนะคะ จับหน่อย ขอจับหน่อย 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 นี่นะ เขาก็จะว่ายวนวนวนรอ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่ เดี๋ยวเขาจะว่ายวนเวียนวนเวียน แม่ให้ทัด ให้อาหารปลา ทัดก็ให้นะคะ ทัดให้วันละ 1 กิโล แม่บอกว่ามันโตเกินไปไหม มันโตเร็วมากเลย แล้วแม่ก็เอาต้นปอกระสามาให้มันกินด้วย มันก็ยิ่งโตเนาะ วันนี้ช่างเพิ่งกลับนะคะ โอ้ โอ้เสียงตุ๊กแก อืม อืม นะเห็นไหม เมื่อกี้แอบจับแล้วนะ สวัสดีพี่วันเพ็ญค่ะ นี่ปลาทับทิมนะคะ ไม่ใช่ปลาคาร์ฟ พี่วันเพ็ญเจ้าได้ยินเสียงอัน ตุ๊กแกบ่ ตุ๊กแกบ้านค่อยร้องไหม สวัสดีค่ะ ทัดให้อาหารปลาวันละกิโล แม่ค่อยโจมโจม มันสิอ้วนเหมือนทัดนั่นแหละตัวกลมดิก เอานึกว่าเจ้ามาเพิ่งมา ได้ยินอยู่ติ ให้ปลาดุกก่อนนะ ปลาดุกกินหมดแล้ว เงียบเลย เมื่อกี้กินไปแล้วรอบหนึ่ง นี่ อันนี้ก็ว่ายวนรอรอรอ น้องรอพี่อยู่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย วันนี้ค่อยว่าจะนึ่งปลาเนี่ยค่อยซื้อผักมาเต็มเลย บัดทีนี้มีไก่ย่าง สวัสดีน้องบ่าวเพชร บัดทีนี้มีไก่ย่าง แม่ก็เลยบอกว่าไม่กินปลากินไก่ โอ้ยขอบคุณค่ะ มีเสียงนกด้วยบัดนี้ เอาหัวซุมกันจุ่มกันหัวชนกันหมดเลยบัดนี้เอา เอาเอาเอาอย่าปีนกันลูกอย่าปีนกัน โอ้ยอย่าขี่คอกัน โอ้ยอย่าขี่คอกันลูกอย่า เออบ่าวเพชรพี่มาพี่ว่าพี่อยากจะสั่งทุเรียนมากินฮะ แล้วพี่ก็ไม่มีเวลาเลย จนนึกได้ตอนจะกลับแล้วเอ้าเพิ่งอันกินทุเรียนวันมาถึงรอบเดียว ไม่มีเวลากินเลย ไปที่ตลาดแทบทุกวันก็ไม่เห็นเขาเอามาขายด้วยแหละ ปีที่แล้วนะเขาโอ้สวัสดีพี่หมาย พี่หมายเมื่อวานทัดไป Global House มา ไปเกือบถึงงานท่าพลเนาะเมื่อวานไปซื้อ อุปกรณ์ก่อสร้างอะไรไปร้านอุปกรณ์ก่อสร้าง ไปอีกหน่อยเดียวก็ถึงบ้านพี่หมายแล้วไม่สวนอื่นสวนที่พี่เคยสั่งนะแก่แล้ว แต่ว่าพี่น่ะลืมสั่ง สั่งมาตอนนี้น่ากลัวจะไม่ทันแล้วแหละพี่จะกลับแล้ว ไม่ทันกินอ่ะ ปีที่แล้วพี่มาน่ะ มันมีเขาเอามาขายข้างทางแล้ว ขอบคุณนะคะที่เข้ามา แวะเวียนมาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ขอบคุณพลังใจบวกๆค่ะ นี่ เขาก็จะว่ายว่ายไป แล้วทัดก็ไม่พึงใจทัดก็เอาไอ้ที่อยู่ในถุงมาอีกพี่หมายขายหอมกระเทียมหมดแล้วบ่ได้โลกี่บาท เมื่อเช้าทัดเห็นที่ตลาดนะหอมมา3 โล 100กับโลละ40พูดเสียงดังหน่อยนะคะทัดเทอาหารออกจากถุง แต่ว่าของแม่น่ะขายสด อุ้ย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 แอบเดี๋ยวไปจับลงไปจับ ท่านอยู่หนองไผ่ค่ะ อ้าวท่านผู้ใหญ่
ใครอ่ะ
ท่านผู้ใหญ่เธอฉันจะจับปลามือเปล่าไหม
เอาเดี๋ยวฉันตั้งกล้องก่อนสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม
จับปลามือเปล่าเว้ยว้ายว้ายว้าย
ร้อนเพิ่งเสร็จงาน
เมื่อวานทัดแวบไป
ถอดเสื้อก่อนนะ
บ้านโตก ไปแถวบ้านโตกไปแถวบ้านพีไป ที่บ้าน
อยู่ไหนอ่ะ เธอดูสระปลาอุ๊ย
อยู่บ้าน
มันเหมือนปลาคาร์ฟเลยนะใช่ไหม
ใช่เพราะสีเขาสวยเขากินในต้นปอ
เธอขึ้นนานแล้วเหรอ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
10 นาที
โอ้ร้อนเพิ่งเสร็จอ่ะเพิ่งนับคะแนนเสร็จ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่เพิ่งเสร็จเมื่อกี้เพิ่งส่งหีบเลือกตั้งเมื่อกี้ สวัสดีทั้ง14ล้านท่านครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวหายใจก่อนแป๊บนึง
โอ้หายใจไปโลด
<laughs> นะครับผม
เธอว่างไหมคืนนี้น่ะ ฉันจะไปเล่นบ้านเธอ
ทำไม ทำไม
30 บาท30 บาทนี่แห้งเหรอพี่หมาย
30 บาทกับ17 บาทอะไรนะเล่นอะไรพาขึ้นเหรอ
คุยกันเรื่องไม่คุยกันเรื่องค่าหอม ราคาหอม
ไม่คิดว่าเธอจะไปนะอะไร สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนโจครับนะครับผมสวัสดีพี่
เพื่อนโจ
วันเพ็ญด้วยครับนะครับผมสวัสดีทั้ง16ล้านท่านครับนะครับ
ไปทำอะไรบ้านโตกอ๋อ เมื่อวานทัดไปร้านกระเบื้องร้านกระเบื้องอยู่บ้านโตก
เธอว่าอะไร
ร้านกระเบื้องอยู่แถวบ้าน
ไม่
บ้านหนูนั่นแหละ บ้านน้าแหละอยู่แถวๆโรงเรียน
ที่เธอว่าอะไรนะ ที่เธอว่าอะไรนะคืนนี้อะไรนะว่างจะไปไหนบ้านเล่นบ้านอะไรขึ้นเหรอขึ้นคอนเสิร์ต
ไปเล่นบ้านเธอนั่นแหละเธอขึ้นเปล่า เผื่อฉันว่าง
ไม่ฉันเหนื่อยฉันอยากนอน
ไปนอนเลยเหรอเออไปนอนเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้นอนรีบนอนคืนนี้อะ
เออพรุ่งนี้ก็มีอีกงานหนึ่งพรุ่งนี้ประชุมแผนหมู่บ้าน นี่เพิ่งเรื่องตักเสร็จอ่ะโอ้นับคะแนนไงคะแนนต่อคะแนนเนาะมันมีคู่แข่งไง
อย่าตกใจนะอย่าเพิ่งร้อน
เออไม่ได้ตกใจฉันก็ยังหลอนตัวเองอยู่เพราะว่ามันร้อน เหลื่อมหมดแล้วนี่
วันนี้ยังทำไอ้ ทำไอ้อะไรนะ วันนี้เขาขัดฝ้าเขา
เออ
เรียกอะไรโป๊ะปูนเหรอ เขาขัดฝ้าสงสารช่างฉันมากเลย
ได้ยินเสียงกระบอกไหม
อุ้ยนกกระเหว่า
กระบอกข้างๆกระบอกข้างๆบ้านฉันมันร้องจักจั่นด้วย
อ้าวบ้านฉันก็ร้องร้องแข่งกับบ้านเธอนั่นแหละ
ฉันอยู่ในท่ามกลางธรรมชาตินะ
ร้องอยู่ข้างหลัง วันนี้ว่าจะกินปลาสดแต่ว่าแม่บอกว่ามีไก่ย่างแล้ว ฉันก็เลยจะกินปลาแห้ง
เห็นแล้ว เห็นแล้วมันเหมือนปลาคาร์ฟเนาะ โอ้ยเธอได้ปลาแห้งเหรอคือเป็นตาแซ่บแท้
ใช่ แซ่บเลยเนาะของฟรี จังใดก็แซ่บ
<laughs> เออดีสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่วันเพ็ญด้วยครับนะครับผม
มีคนถามว่าซื้อที่ไหนพี่อยากได้เพิ่นว่า
เออ
อืมฉันจักสิตอบว่าจั่งใดล่ะบัดนี้
มันบ่มีหลักแหล่ง <chuckles> มันมากับลมแล้วก็ตอบมันมากับลมเออเนี่ยมันเหมือนปลาคาร์ฟนะดูไปดูไปเหมือนปลาคาร์ฟเลย
เดี๋ยวเขาก็จะว่ายวนอยู่นั่นแหละ
จริง อืม เป็นสาวแหล่
โอ๊ยปกติค่อยก็เป็นสาวแหล่อยู่แล้วล่ะ
ก็แหล่อยู่แล้ว แหล่อยู่แล้วล่ะพี่วันเพ็ญ ที่ขาวนะขาวด้วยเครื่องสำอาง
ปกติ
สวัสดีครับสวัสดีพี่สาวครับ
แม่น บ่าหมอนเธออย่าเสียงดังแม้เขาก็รู้กันหมดแล้วว่าฉันนั่นโป๊ะแป้งไปแค่ไหน
<chuckles> โอ๊ยความจริงเป็นสิ่งไม่ตายอย่าไปซีเรียส เออ
ฉันนี่แล้วสิตาย
สวัสดีพี่ผัดไทยครับ
สวัสดีพี่ผัดไทยค่ะ
ผมสวัสดีทั้ง19ล้านท่านครับนะครับผมขอบคุณมากๆเลย
พี่วันเพ็ญ เจ้าอันเพิ่งรู้จักค่อยซื่อๆดอกถามพี่ตุ๊กหั่น พี่ตุ๊กเห็นค่อยบ่อยแล้วยามค่อยหน้าซัมเมอร์ค่อยก็แหล่จั่งซี้แหละ
มา
อ่ะ
มาฉันเพิ่ง
ให้เวลาสามแดด
มานะเพิ่งฉันเพิ่งจอดรถนะฉันเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเห็นเอ้าคำเจอก็เลยขึ้นเลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เดี๋ยวสิหาว่า
<chuckles>
เอ้าขึ้นก็ไม่ชวนอีกล่ะ
เออก็ไม่เป็นไรดีแล้วล่ะเห็นอยู่ตอนที่เธอทักบอกอะนะฉันอยู่ตอนที่กำลังส่งหีบพอดีไงเพิ่งนับคะแนนเสร็จไง
อืม
เลือก
สวัสดีค่ะปลาคาร์ฟ8
แทง
ล้านตัวเฮ้ยรวยคักเลี้ยงปลาคาร์ฟเพิ่นวะ
เออ พี่ว่าพี่ได้กลับพี่ก็จะไปบ้านหัวตก ไปท่าเอื้อยผาแดงไปหาญาติญาติพ่อไปหยังไปบ้านหัวตก บ้านหัวตกเหรอบ้านไหน
ไปบ้านหัวโตกไปท่าเยี่ยมท่าแดงเหรอ
อ๋อ
เหรอ
ผาแดง
ใช่ท่าเยี่ยมท่าแดงไหม
แมนดอกแมนแมนแมนท่าเอี้ยมผาแดงนะแมนพี่บรรเพ็ญบอก
ไม่บางทีพี่วันเพ็ญน่ะตกลงกับสิริไม่ค่อยได้นะ ฉันต้องถามก่อน
เออก็อ่านอยู่
ว่าท่าเยี่ยมท่าแดงที่มันเป็นทอทหารไหม
ผาแดง ผ้าแดง แมน ท่าน่ะตรงทอทหารแต่ว่า ผ้าแดงน่ะตรงเหรอผ้าแดงใช่ไหมหรือผา
ท่าแดงมันมีบ้านท่าเยี่ยมท่าแดง
อ๋อแสดงว่าท่าเนี่ยท่าเอี้ยมผ้าแดงแกพิมพ์มา
เออ
<chuckles>
สิริเขียนให้ไหม
สิริสิริเฮ็ดจะเสือสิริ
ไม่ค่อย อืม
เออ
แม่นบอกเจ้าสิไปท่าเยี่ยมท่าแดงเหรอ ท่าเยี่ยมท่าแดงบ้านหัวโตกเหรอ
ใช่ใช่พี่ ใช่แกบอกว่าไปหาญาติจ้าแกตอบมาแล้วพี่วันเพ็ญตอบมาแล้วใช่ใช่ใช่แต่ว่าสิริอ่ะ
อา
สิริไม่ สิริไม่ฟังพี่วันเพ็ญ <chuckles>
เจ้าจะไปท่าเยี่ยมท่าแดงเจ้าก็ต้องผ่านบ้านค่อยตัว
คือบอตัดเอาอ้อยอ่ะแม่ไอ้ นั่นได้อ้อยไหม บ่กินน่ะตัดให้ควายหมดเด้ฮะ
หัวโตกมันอยู่แถวไหนหัวโตกมันอยู่แถวนู้นไหม แถวนาเฉลียงนู่นไหม
หัวตกหรือหัวตก หัวตกหรือหัวตก
หัวโตก หัวโตกอยู่แถวนาเฉลียง
บ่จังว่า ยังว่าอยู่พี่ นี่พี่เป็นจ้าเขียนผิดสิริบ่ได้ใส่แล้ว อ๋อเพิ่นบ่ได้ใส่สิริแล้ว
อันนึกว่ามันสะกดให้เจ้า
เออบ่ได้ใส่สิริแล้ว
หัวโตกมันอยู่แถวนู้นไหมแถวนาเฉลียงไหมบ้านหัวโตก แถวนาเฉลียงทางไปชนแดนไหม
เอามันมีปลาดุกด้วยเหรอนะมีปลาดุกนำเด้เนาะ
มี ปลาดุกนะเอามันเข้าไปในกระชังแล้วมันโดดออกมา
อ๋อ ลูกมันเหรอเธอตัวเล็กๆน่ะลูกมันเหรอมัน
เธอ ใช่
อันนั้นเองเหรอโอ้ยพี่ตุ๊ก
โอ้ ยพี่ตุ๊กสวัสดีจ้า
พี่ตุ๊ก I miss you I miss you พี่ตุ๊กอยู่ใส
อัน พี่ตุ๊กอยู่โปรตุเกส
เออคิดฮอดเด้อคิดฮอดคิดฮอดไหม
พี่ตุ๊กเจ้าสิเอาหยังอ่ะเจ้าสิเอาหยังเจ้าก็บอกกันบาวมอนเด้อ บาวมอนจะได้แพ็คอาทิตย์หน้านะ
เออสั่งมาเลยสั่งมาเลย แมนเอาปลาที่แน่ๆปลาแดกมีแล้วปลาแดกได้แล้ว
แต่ว่าของ มาม่าเยอะมากอยู่นะค่อนกระเป๋าค่อยอยู่
อืม
มาม่าให้เอาของไป
เธอต้อง ใช่ไหม
อืม
ป้าจะเอาอะไรป้าสั่งไหมป้าสั่งไหมเอาอะไรป้าน่ะ
ป้าเอายาธาตุ
ใช่
ห้ามลืม
ครับอ๋อที่ทักพี่ตุ๊กอ่ะอยู่ไสอยู่ไสน่ะคือคำว่าอยู่ไสคิดฮอดคิดฮอดอ่ะนะฮู้แล้วว่าอยู่โปรตุเกสโปรตุเกส
อัน
คิดฮอดคิดฮอด
พี่ตุ๊ก พี่วันเพ็ญเพื่อนตกใจข้างหน้าแหล่ๆของค่อยค่อยบอกว่าปกติยามค่อยไปหาเจ้าค่อยค่อยก็แหล่แบบนี้ตลอดนะ
เออ แตะแตะไปย่างย่างกุ้งไปย่างกุด
อ๋อ แถวยางกุด แถวยางกุดยางกุดแม่นแล้วล่ะมันยางกุดมัน
บ้านช่อง
อ๋อ
อยู่ดีมีแห้งบ่พี่ตุ๊กเอ้ยตุ๊กมีอยู่ดีมีแห้งบ่ ไปย่างกุ๊กไปบ้านย่างกุด
ยางกุด แถวนาเฉลียงยางกุดนะ
วันนี้จะออกไปกินข้าวกับป๊าอ๋อพี่ตุ๊กจะออกไปกินข้าวกับป๊าโอ้ยเป็นตามีแห้งเป็นตาแพงแท้เป็นตาสะอ่อนเด้
กินข้าวกับป้าไม่ใช่กินข้าวกับป๊า
ฉันอยากได้แต่ป๊าด้วยฉันป๊าจะ
อันนี้น่ะสิริไม่ผิดนะ
คนอ่านผิด
คนอ่านผิด
คนอ่านผิดเอง โอ้ฉันก็อย่าเอ้า
เว้ย
ไม่ต้องซีเรียสกับป๊าเด้ฉันก็คิดแต่ป๊าป๊าเด้ป๊าเด้ไปกับป๊าอย่างเดียวเด้ ไม่ได้ไปกับป้าเด้
อยากมีหัวน่ะในหัวสมองก็มีแต่สำนั้นแหละนะ
<chuckles> เอาปลาร้าหนึ่งคันรถโอ้ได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 ้ก็อยากได้ปลาแดกหนึ่งคันรถแมันได้เลยครับพี่บรรเพ็ญ
ถามว่าคนเอาไปเสียไปตั้งใดนั่น
แต่ฉันก็ว่าฉันจะซื้อปลาทับทิมนี่แหละมาด้วยอ๋อแสดงว่ามันออกลูกเองได้ด้วยเดเนโนะเนาะ
ใช่มันออกลูกแผ่ลูก
อ๋อ
นี่มันเกิดมาจากสองตัวนะ
อ๋อพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กเพิ่งเป็นพี่ตุ๊กเป็นไข้2 อาทิตย์พุ่นเด้ อ๋อเศร้าแล้วบ่ตอนนี้หายแล้วบ่ครับพี่ตุ๊กหายแล้วบ่หายดีแล้วบ่ ป้าบ่อยู่หมอนอ๋อป้าเพิ่นบ่อยู่
ป๋าบ่อยู่ อยู่แต่ป้า
เพราะมันโตน้อยเด้จักมันไม่โทรกับจัตวาไม่ตีนะมันเป็นจังไดบุ
ป้าเพิ่นลงไปบ้านทางใต้ติ
ก็เลยอ่านไปนำกันหมด พี่ขอสั่งปลา เอาปลาทับทิมนี่บ่พี่วันเพ็ญเอาปลาหยัง
สั่งปลาร้า อ่านดีๆ เงืดคัก
มื้อนี้ หายใจอ๋อหายแล้วหายแล้วครับ เบิ่งเจ้าของเด้อเบิ่งเจ้าของเด้อเอื้อยเด้อ อันนี้ก็มีแต่ ยังกดนาเฉลียงบ้านละวิงมีหยังยังกดนาเฉลียงบ้านละวิงอ๋อ
แม่นเพราะว่า มันออกถนนเส้นละวิงนั่นแหละมันลัดไปมันจะไปออกยางกุด ถนนเส้นนั้นค่อยวิ่งบ่อย
มื้ออื่นแม้เขา พรุ่งนี้แหละเขาจะมาส่งปลาร้าแล้วก็จะทำเจียวบองวันที่3เพราะพรุ่งนี้มีประชุมอยู่วันหนึ่งก็วันที่2ก็จะให้พี่สาวเตรียมของไว้ฉันก็จะประชุมประจำเดือนวันที่2เสร็จก็วันที่3ก็จะแพ็คก็จะทำแล้วก็จะส่งวันที่4วันที่4ก็จะส่งให้ครบเพราะว่ามันเผื่อเดินทาง3วันไง3 วันเผื่อ
โอเค วันนี้ก็คุยกับช่างแล้วถามช่างว่า
ฝนตกทั้งอาทิตย์
จะทันไหม ฝนตกทั้งอาทิตย์เอามาตกทางนี้แน่ ฮ้อนคักเห็นไหมนี่เลี่ยมมากๆนี่
โอ้ยโอ้ยจบแค่ป.3มันเขียนได้ขนาดแม่นแล้วครับแม่นแล้วพี่วันเพ็ญสำนีก็เอาครับพี่วันเพ็ญน่ะเขียนชื่อ
โอ้ยผู้ลังคน
พี่วันเพ็ญน่ะเขียนชื่อแต่ผมน่ะอ่านผิด
น่ะจบแค่ป .2 น่ะเขาคือรับเป็นอบตรับเป็นผู้ใหญ่ค่อยก็ไม่เข้าใจอ่านก็อ่านผิด
แม่นผมจบป.2เนี่ย มีครับมีเอาพี่ตุ๊กระบุมาเลยสิเอาต้นหยังผมจะได้แคปหน้าจอไว้ แต่ผมเตรียมนะต้นมะม่วงต้นกล้วย
พี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กบ่ได้มีแต่ต้นไม้ตอนเด้ ผู้ใหญ่ตอนก็มีเด้
ก็สิไปเปิดไฟก่อน โอ้ยอย่าว่าแห้งหลาย
เพื่อนกันเผาอะไรก็ได้เขาว่าหั่นนะ เธอเครียดฉันเธอก็มาตีฉันโลด
เผาโลด เอามีสายเข้าบ่ฮับเด้ออย่าเพิ่งครับมีสายเข้า
อนุญาตให้มาตี
ได้เลยพี่ตุ๊กจัดมาเลยครับอยากได้อย่างเด็ดหรือในแชทก็ได้ในแชทก็ได้ครับ
ป๊า ด พี่วันเพ็ญ
เดี๋ยวน้องจัดให้
คันเจ้ามาเจ้าก็วนเวียนอยู่แถวๆบ้านค่อยนี่แหละ ถ้าเยี่ยมท่าแดงละวิง
แม่นเอ้า พี่
ถ้าเยี่ยมท่าแดงละวิง
วันเพ็ญก็อยู่ อย่ามาโทษสิริฉันนะ <laughs> บ่โทษดอก คนอ่านก็ยังผิดพี่วันเพ็ญบ่ได้โทษสิริคน
<laughs> <laughs>
แม่นบ่ต้องซีเรียสดอก พี่ตุ๊กจัดเลยเด้อพี่ตุ๊ก
อา
มีต้นหยังเอามาโลด <laughs> เธอ
มีต้นผู้ใหญ่ตอนเอาไหม
Touchy Touchy ต้นทุเรียนเอาบ่เอ้ยต้นทุเรียนเอาบ่ทุเรียนก็มักอยู่เด้อากาศหนาวอากาศชื้นได้อยู่ทุเรียนได้
ทุเรียนอยู่บ้านก็มี
บ่
ยังไม่ได้ปลูกสองต้น
แต่ผมเตรียมตอนเนี้ยมีตากล้วยเนาะตากล้วยหอมทองกล้วยไข่อะแล้วก็มีต้นมะม่วงมะม่วงผมก็ว่าสิเอาสิหมดอะมะม่วงมะม่วงเบาเนาะ เบาน้ำดอกไม้
อืม อืม
มะม่วง แก้วขมิ้นแล้วก็เขียวเสวยที่เตรียมไว้5ต้นแต่มันสิได้ติดต่อมันเด้
อืม
เพราะว่ามันใส่บ่ได้ใบกิ่ง
เออเอาเบาเอาเบามาหลายๆนั่นแหละหนักอย่าเอามา ลำบากคนเอาไป
มันจะใหญ่บ่ก็ลองเบิ่งครับเขาก็เสี่ยงได้เอาไปจาก2-3ต้นเสี่ยงเบิ่งเอาแต่ต่อมันไปมันก็น่าจะอยู่เธอเดินทางกี่วัน เดินทาง
24 ชั่วโมง
เออได้เม็ดมักหุ่งเนาะ เม็ดมักหุ่งนำเนาะเม็ดมะละกอนะ
เดี๋ยวฉันน่ะส่งให้เธอส่งไปบ้านหลานสาวเลยดีกว่า ไม่ต้องเอามานี่
มะยมเปรี้ยวบ่ มะยมเปรี้ยวมีครับมีมะยมเปรี้ยว เพิ่นอยากได้มะยมเปรี้ยวไหมมี
โอ้มีมะยมฝาดว่าเอาติ
มะยมฝาดก็มีมะยมฝาดก็มีเด้ฝาดแบบไม่มีรสชาติเลย
เขาเอิ้นมะยมหวาน
เดี๋ยวผมสิแคปไว้ก่อนเด้อ มะยมเปรี้ยวเดี๋ยวผมสิลืมโอเค
เอาแคปก็บ่บอกเลยหน้ากำลังกลมแล้วเมื่อกี้หันมุมไหนดี เอาใหม่
โอ้ยอย่าดอก ยังไงฉันก็ไม่ร้อนหรอก <chuckles> ชินแล้ว
เธอเห็นจน
ชินแล้วไม่ได้ร้อนชินแล้ว
ชินแล้ว ผีเห็นผีบัดนี้
ชินแล้วไม่ร้อน เออชินแล้วบ่ร้อนดอกบ่ต้องย้าน
โอ๊ยมืดแล้วไปหาเก็บผักแล้วเด้อ สิบ่ได้กินอันเออชะอม
เอาจะไปแล้วเหรอ ไม่เพิ่งได้14เหลืออีกนาทีนึงเดี๋ยวคุยกับพี่ตุ๊กก่อน เอามาปลูก
ไหม
เดี๋ยวบ่ได้เอามากินเออเอามาปลูกแมนแมน
มันสิมืดแล้วนี่ฉันสิบ่เห็นยอดชะอมนี่
ที่เอายังนั่น มีปลาร้าบองแล้วเอาอะไรด้วยก็นาทีเดียวจะ15หรือ15นาทีแล้วเพราะว่าฉันขึ้นจะให้ครบ15ให้เธอไง มีปลาร้าเนาะ
ฉันขึ้นมา23 นาทีแล้วนี่
แต่ หมูแห้งเนื้อแห้งเนี่ยเอาไปได้เนาะ
เธอเห็นแต่ปากแดงสิ แม่น แม่นทุกคนจะเห็นทัดในนามผู้หญิงปากแดง
เนาะ เนื้อแห้งหมูแห้งเอาไปได้ใช่ป่ะ
ไม่ค่อยเห็นผู้หญิงตัวกลม
เนื้อแห้งหมูแห้งเนี่ยเอาไปได้ใช่ไหมเอาไปไม่ได้เหรอ
บ่ บ่ต้อง เอาไปได้แต่บ่เอาไป
ฉันเตรียมไปแล้วเสียใจมันต้องได้ส่งอ่ะ ฉันไม่ได้กินเนื้อเสียใจ
เธอว่า
มันก็ไม่ได้เยอะอย่างละกิโลเองมันไม่ได้เยอะอะไรแบบมากมายแบบอะไรขนาดนั้น
ขนมลูกนะครึ่งกระเป๋าแล้วเด้โจ๊กมันอีกเด้
เธอก็ใส่5กระเป๋า อยู่นอกบ่มีขนมติ
หลาย บ่มี แม่นางสิเอาแคบหมู เอ้า เอ้าค้างบัดนี้ไปหนีแล้วเด้อค้างอยู่นะ ไปแล้วป้าหมอนไปแล้วเอ้ายังอยู่ติฉันอุตส่าห์ดีใจเห็นไหมมืดนี่มันไม่เห็นหน้าฉันแล้วนี่มืดแล้วนี่
ไม่มีสายเข้า มีสายเข้ามีสายเข้าเพราะว่าอันนั้นโอ้อยากไข่มดแดงไข่มดแดง
มดแดงหลาย
เอาไปได้บ่ซีนเอาบ่คั่วแล้วเฮาซีนเอาบ่ไข่มดแดง แม่นบ่
ไม่กลัวเอาใส่ขวดน้ำเลยไหม ข้อยสิเอาไปจั่งใด
โอ้ฉัน ไม่ พี่ตุ๊กย่านมันเสียนะมันย่านมันเสียเผื่อคนเผื่อเขาส่งไปอีกเนาะเผื่อสิฮอด Touchy ย่านมันเสีย
เพราะว่าค่อยต้องไปชลบุรีก่อนเด้
แมนแมนได้แต่ของแห้งอะต้นมะม่วงสิบ่เสียชีวิตหมดบ่
ไปก่อนเด้อ ค่อยไปเอา
โอเคโอเค โอเค
ยอดชะอมก่อน มืดไม่เห็นหน้าค่อยแล้วบัดนี้
แล้วเจอกันครับทุกคนแล้วเจอกันนะครับเอ้ยตุ๊กแล้วเจอกันนะครับขอบคุณทุกท่านเด้อ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเลย
คุยกำลังสนุกเลยฟ้าวไปครับโอเคครับขอบคุณทุกท่าน
ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ เดี๋ยวฉันทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวฉันไปต่อที่บ้านเธอ
โอเคโอเคโอเค มีสายเข้าไหม
เงืดเลย ปึ๊บ โอ๊ยกดออกมองได้บัดนี้